เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสหลังจากไปดูโอลิมปิก ต้องขอบคุณกระเป๋าเป้ใบนี้ ให้ฉันปกป้องทรัพย์สินของตัวเองในฝรั่งเศส การออกแบบซิปซ่อนของเขา มันน่ามหัศจรรย์จริงๆ ทำให้ขโมยจนปัญญา สามารถสะพายออกไปข้างนอกได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกขโมย รุ่นใหม่ล่าสุดผ้าฟอร์ดทำจากเส้นใยที่มีความเหนียวเป็นพิเศษ มีดตัดไม่เข้า กันน้ำกันฝุ่นทนต่อการสึกหรอ แฟชั่นเรียบลื่นสัมผัสดี ความจุในการจัดเก็บมาก สามารถเก็บแท็บเล็ตร่มขวดน้ำและสิ่งของอื่น ฮ่าฮ่าขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับพกพาติดตัวตลอดทั้งวัน ผู้ชายและผู้หญิงสามารถใช้ได้ ฉันซื้อมันเพราะเห็นคนอื่นรีวิวว่าดีมาก ลูกค้าทุกคนให้ข้อเสนอแนะที่ดีมาก ไม่มีรีวิวแย่เลย ซื้อกลับมาแล้วใช้ดีมาก ตอนนี้โรงงานมีกิจกรรมพิเศษลดราคา วันนี้สั่งซื้อยังมีส่วนลด 50%แต่กิจกรรมจำกัดแค่วันนี้เท่านั้น นี่คือข้อเสนอพิเศษ ดังนั้นควรรีบซื้อให้เร็วที่สุด